สวัสดีครับน้องพิกสวัสดีคร
สวัสดีค่
สวัสดี
ับ
ะน้องพิกสวัสดี
ค่ะ
มาบ้านน้องพิกฝันแม่นครับ
ค่ะ
เอฟ ซี เนาะงวดวันที่สิบหกมิถุนายนครับ
ค่ะ
เราสู้ฟังหนะครับน้องพิกฝันแนวใดครับ
ฝันว่าได้ไปหาเห็ดค่ะแล้ว
ไปหาเห็ดเนาะครับเนาะ
มันมีงูอยู่หั้น
อืมเดี๋ยวๆยับคำว่าห่มจังมามันซองหน้า
<chuckles>
แดดซองหน้าเพิ่นเพิ่นบ่อยากนั่งเพิ่นอยากยืนเอาว่าซั่นครับนะครับ
ค่ะ มันมีงูขดอยู่หม้องหั้น ไปพ้อเห็ดปวกนะ
โอ้ไปหาเห็ดปวก
แม่นค่ะ มีแต่ดอก
อุ้ยหมานหมานแล้วครับนี่หมานแล้วเนาะครับ
<chuckles>
เอฟ ซี
แล้วผู้เฒ่าเพิ่นก็เลยมาไล่มัน
ครับ
มาไล่มันว่าไปไปบ่ อย่ามาอันนี้เพิ่นมาดี เพิ่นมาเอาเห็ดบ่ค่ะ
อืมผู้เฒ่าอยู่ไสล่ะครับ
แล้ว ผู้เฒ่าจักเพิ่นย่างมาแต่ไสค่ะ เพิ่นย่างมาแต่ในป่า
ครับ
เพิ่นว่าไปไปเพิ่นว่างูจงอางตัวส่ำแขนนี่
ครับผม
เพิ่นไล่มันไปไปเพิ่นว่า
อืมส่ำแขนกับตัวใหญ่เติบเด้นี่
แม่นค่ะ บาดเพิ่นก็เลยว่าเขามาดี
ครับ
อั่น คันอยากให้อันนี้ก็ให้โชคเพิ่นติล่ะ มันก็เลยขดเป็นตัวเลขให้เลยค่ะ
งูตัวนี้
แม่นค่ะ
งูจักตัวล่ะครับน้องพีก
งูมีสามตัวค่ะ
งูสามตัว
แม่นค่ะ
โอ้ฝันแนวนี่ฝันดีเด้เนาะครับจงอางใหญ่นี่มีผู้บ่าวมามักเด้นี่
<chuckles>
<laughs> เนาะครับเด็กแนวตัวครับน้องพีกฝันแม่นครับเป็นคดเป็นตัวเลขเลย
แม่นค่ะ
อืมครับผมตัวไหนครับเอา
สามหนึ่งสองค่ะ
สามหนึ่งสอง
ค่ะ
ครับผม
แล้วมันก็เลื้อยหนีไปเลยค่ะ ขดให้แล้ว แม่ใหญ่เพิ่นก็เลยหันมาบอกว่าซื้อเอาเอง ซื้อเอาเด้อหนู
อืม
มันให้โชคเพิ่นว่า
ครับ
แล้วเพิ่นก็หันหลังย่างเข้าป่าไปเลยก็บ่เห็นเพิ่นเลย
บ่เห็นเลย
แม่นค่ะ
เป็นเลขสามตัวเลยเนาะครับเนาะอืมสองตัวมีบ่ครับ
แม่นค่ะ มีค่ะ หนูมัก
ตัวไหนครับ
เก้าสี่ค่ะ
เก้าสี่เก้าสี่ไม่ได้ใส่อีกครับ
แม่นค่ะ <chuckles> หนูมักค่ะ
โอ้เลขมาก
เลขมัก
อืมเลขมากเก้าสี่ส่วนเลขงูคดนี่สามหนึ่งสอง
แม่นค่ะ
เดี๋ยวทีมงานจดไว้แคปหน้าจอเนาะงูสามตัว
ค่ะ
จงอางเบิดเลยบ่ครับ
แม่นค่ะ
งูเป็นตาย้านได้นี่เฮ็ดได้บ่ล่ะครับเฮ็ดปวกก็ได้
ได้อยู่ค่ะมีแต่เห็ดปวกจุ่มจุ่มค่ะ
อืมสุดยอดเลยเนาะครับท่านผู้ชมคันถ่าย เอฟ ซี สิแปลนี่ก็ให้แปลเอากับงูก็ได้งูนี่น้ำเก้าหรือน้ำเจ็ด
น้ำเจ็ด
เจ็ดสาม
ค่ะ
เนาะครับเนาะเอาเจ็ดสามสามตัวเจ็ดสามครับ เอฟ ซี เป็นสองตัวเจ็ดสามครับเขียนลงเพิ่มอีกนะครับครับผมงวดวันที่สิบหกมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับจากไหนอีกครับผู้เฒ่าเพิ่นได้บอกเลขว่าชุดขาวนี่
บ่ได้บอกค่ะ เพิ่นก็ว่าให้ไปซื้อเอาเด้อให้โชคแล้ว เพิ่นให้โชคแล้วเพิ่นก็หันหลังย่างเข้าไปในป่าก็หายไปเลยค่ะ
โอ้เพิ่นให้โชค
ก็บ่เห็นเลย
ย่างเลยผู้เฒ่านี่
แม่นค่ะ
อาจสิเป็นเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นเนาะ
ค่ะ
ในป่าเห็ดก็ได้
แม่น
ป่าเห็ดหม้องไหนครับกาวะ
อยู่ใกล้ใกล้สวนยางนี่ค่ะ
อยู่ใกล้ๆสวนยางอืมครับผมอุ๊ยขอบคุณหลายๆครับน้องพีขอบคุณครับสวัสดีคร
แม่นค่ะ
ขอบคุณค่ะน้องพีคขอบคุณค่ะ
ับ ครับผมเดี๋ยวสิจดไว้แคปหน้าจอเนาะ
นี่นะคะท่านผู้ชมเลขของน้องพิกค่ะท่านผู้ชมฝันเห็นงูเจ้าที่เจ้าทางค่ะท่านผู้ชมคดเป็นตัวเลขสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองถ้าตีอันน้ำงูก็เห็นงูสามตัวกับเจ็ดสามเจ็ดสามแล้วก็เลขมากนั้นเก้าสี่เก้าสี่ค่ะท่านผู้ชมขอให้มิโชคมิลาภกับน้องพิกเนาะค่ะเนาะประจำงวดวันที่สิบหกมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะสำหรับคลิปนี้ทอมีสามดาวกับศิลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันคลิปหน้าค่ะ ก็ให้โชคๆมันๆเฮงๆรวยๆค่ะ ก็อย่าเพิ่งพาไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชม ทองมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะไปรับชมเบิ่งของดีกระเบาแอมละทงกันเลยค่ะ
เบาแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดนี่มาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชมเป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเลือกซื้อลอตเตอรี่จึงสิริพีกเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างอะเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุอุ้ยน้องเบิร์ดเนาะเป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผม ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชมบ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยน้ำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังกายผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่เลยเลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับแล้วก็ทาปากสามเทือ ลูบปากสามเทือนะครับ ทาปากสามเทือทาคิ้วสามเทือแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งนะครับท่านผู้ชมข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบัวล่อซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเราสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆป่ะครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ
ครับ